นั้นเป็นอีกพื้นที่ต้นน้ำนะครับที่สำคัญที่พื้นที่ป่าถูกบุกรุกอย่างหนักโดยเฉพาะที่อำเภอด่านซ้ายที่พื้นที่ป่ากว่าร้อยละห้าสิบถูกกลุ่มนายทุนบุกรุกเข้าไปปลูกสวนยางพาราโดยภาครัฐนั้นกำลังดำเนินมาตรการทวงคืนผืนป่านะครับขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านหลายหมู่บ้านพยายามปกป้องผืนป่าของชุมชนไว้ให้รอดพ้นจากกลุ่มนายทุนด้วยการสร้างป่าชุมชนติดตามได้จากรายงานครับ
เมื่อพื้นที่ป่าต้นน้ำในเขตป่าสงวนแห่งชาติอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยกลายเป็นพื้นที่ที่นายทุนกว้านซื้อแผ้วถางเพื่อเตรียมปลูกสวนยางพาราทำให้ปัจจุบันพื้นที่ป่ากลายเป็นเขาหัวโล้นกว่าร้อยละเก้าสิบส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างชัดเจนเนื่องจากป่าต้นน้ำที่คอยดูดซับน้ำตามธรรมชาติมีจำนวนน้อยลง ประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนบ้านหวงนางยูงเล่าให้ฟังว่าในอดีตป่าต้นน้ำหมันเป็นป่าต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านเพื่อทำการเกษตรแต่ปัจจุบันน้ำจากป่าได้ลดน้อยลง
นี่ป่าตรงนี้เนี่ยที่เราหวงคือมันเป็นป่าต้นน้ำลำธาร ของน้ำหมันเหนือที่มัน เป็นเส้นเลือดใหญ่ของอำเภอด่านซ้ายไปจนถึงปากหมันที่สำคัญคือเราไม่สนใจว่าใครจะปลูกอะไรแต่ว่าป่ามันหมดนะโอ้ตายแล้วเดี๋ยวฟันอีกแล้วเดี๋ยวฟันอีกแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะไปจะไปขอร้องใครจะไปทำยังไงไปทำไม่ได้ชาวบ้านก็เต้นกันยองแยงยองแยงเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่เป็นป่าชุมชนที่ใกล้กับชุมชนมากที่สุดแค่แค่สองกิโลเข้าไปกระชนแล้วนะแล้วธรรมชาติสวยมากนะครับฐานหินฐานอะไรมีอะไรเยอะแยะไปหมดตอนนี้ปีห้าเจ็ดเนี่ย
จากข้อมูลผืนป่าต้นน้ำถูกบุกรุกแทนที่ด้วยสวนยางพาราทีมข่าวพร้อมเจ้าหน้าที่อาสาฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่อำเภอด่านซ้ายลงพื้นที่สำรวจสภาพป่าสงวนป่าภูเปือยป่าภูขี้เถ้าและป่าภูเรือซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณเจ็ดกิโลเมตรพบว่ามีการบุกรุกปลูกสวนยางไปแล้วกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน ไร่ทั่วบริเวณเนินเขา ทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามชาวบ้านที่เฝ้าสวนยางคนนี้และได้ข้อมูลมาว่ามีนายทุนมาจ้างให้เฝ้าสวนโดยจะแบ่งค่ากรีดยางให้คนละครึ่ง แล้วสวนยางนี่ครับเขาแบ่งกันยังไง
แบ่งคนละครึ่ง เวลากรีดแล้วก็แบ่งกัน เอาเงินมาใช้ มีวันนี้แหละที่แกไม่มาเมื่อวานนี้แกก็มาลูกเขยแก ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งบางทีก็สองสามอาทิตย์ จะมา
เช่นเดียวกับชาวบ้านคนนี้ที่ทำสวนยางพาราในเขตป่าสงวนมานานกว่าสิบปีซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่แหล่งต้นน้ำที่ถูกบุกรุกโดยยอมรับว่าได้ซื้อที่ดินต่อมาจากนายทุนแต่กลับไม่ได้เอกสารสิทธิ์ครอบครอง
บ่มี อืม สาสิทธิ์หยังเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
ว่าผมซื้อกับคนนะว่า
อ๋อบันว่า
ครับ
ตอนนั้นซื้อมาไล่เท่าไหร่
แสนห้า
แสนห้า
ก่อนหน้าผมซื้อนั้น รายละสามพัน
อืม
ก็ขึ้นมาขึ้นมาผมก็เลย หันเบาก็ย่างขึ้นไปติ๊กๆเนาะ จำเป็นก็เลยตัดสินใจเอา
ข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ระบุว่าพื้นที่ป่าสงวนในอำเภอด่านซ้ายมีจำนวน ห้าแสนสามหมื่น ไร่ แต่ปัจจุบันคงเหลือป่าสงวนไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไร่ หรือร้อยละสิบของพื้นที่ป่า และที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ลักลอบบุกรุก ตัดไม้แผ้วถางในเขตป่าสงวน บริเวณป่าภูเปือย ป่าภูขี้เถ้า และป่าภูเรือ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สามร้อย คดีและตรวจยึดคืนป่าสงวนกลับมาได้ประมาณ สองพัน กว่าไร่ ส่วนพื้นที่บุกรุกป่าสงวนที่มีกลุ่มนายทุนปลูกสวนยาง ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำ เช่นตำบลโป่ง ตำบลอีปุ่ม ตำบลกกสะทอน เป็นป่าหัวโล้นไปแล้วเกือบทั้งหมด ตำบลด่านซ้าย ตำบลนาดี ตำบลนาหอ ตำบลปากหมัน พื้นที่ป่าหายไปร้อยละเจ็ดสิบ ตำบลโคกงาม ตำบลโพนสูง และตำบลวังยาว พื้นที่ป่าหายไปร้อยละหกสิบของพื้นที่ป่าสงวน
ถ้าอยากได้ข้อมูลเรา
แม้พื้นที่ป่าต้นน้ำหมันที่เคยหล่อเลี้ยงคนในอำเภอด่านซ้ายทั้งอำเภอได้มีการตรวจยึดไปแล้วหลายครั้ง แต่กลุ่มนายทุนก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด เพราะยังมีการกว้านซื้อที่ดินปลูกสวนยางพาราอย่างต่อเนื่อง พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน